สวัสดีครับ วันนี้เรามาประกอบคอมกันต่อครับ วันนี้เราจะมาทำแบบที่มีเคส แล้วเราจะเริ่มโดยการอธิบายว่ามีอะไรที่จะติดมาบ้างนะครับ จะมีฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เป็นตัวเดิมจากคลิปที่แล้ว เราจะใส่ตัวเล่นแผ่น CD แล้วก็มันจะมีตัวเพิ่ม USB ข้างหน้านะครับ พร้อมกับตัวอ่าน SD card พวกนี้ ก็เราจะมาติดตั้งนะครับ เพื่อให้มันเหมือนเป็นคอมในออฟฟิศอะไรประมาณนี้มากขึ้น แล้วก็จะติดพัดลมนะครับ เพื่อให้มันไม่ร้อนเกิน แล้วก็พอคอมร้อนเกินมันก็อายุใช้งานลดลงครับ แล้วก็นี่ครับมันจะมีตัวเกลียว6เหลี่ยมนะครับของตัวเมนบอร์ดซึ่งมันต้องติดให้ถูกที่เรียงไว้อย่างนี้นะครับ แต่ละบอร์ดมันจะคนละขนาดกันก็จะต้องดูว่าต้องติดที่ไหนบ้างนะครับ บางเคสมันจะมีเขียนกำกับอยู่ว่าบอร์ดแบบไหนต้องใส่ยังไง อันนี้ของผมไม่มีนะครับ ที่สำคัญก็คือตัวที่ติดอยู่ข้างในเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกที เราจะต้องซื้อให้ถูกขนาดแล้วก็เกลียวนะครับ เพื่อให้มันถูกต้องตามเคส ก็มาดูใกล้ๆกันเถอะครับ นี่ครับตัวเกลียวหกเหลี่ยมของเรา จะมีสกรูอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งขนาดของทั้งเกลียวตรงนี้ เกลียวข้างในแล้วก็สกรูที่ต้องใช้นะครับ มันจะเปลี่ยนไปตามเคสแล้วก็ผู้ผลิตนะครับ บางทีมันก็อาจจะไม่มาตรฐาน พยายามใช้อันที่มากับเคสนะครับ ถ้ามันไม่มากับเคสก็ลอง search ออนไลน์ แล้วก็ใช้ชื่อรุ่นของตัวเคสนะครับ ถ้ามี แล้วก็เรื่องของการใส่นะครับ มันก็อย่างที่ว่าสามารถหาผังได้ตามตัวเคสหรือว่าในออนไลน์ครับ ปกติการจัดเรียงก็จะมาตรฐานครับผม คราวนี้เรื่องของ power supply นะครับ หรือว่าอุปกรณ์จ่ายไฟฟ้า มันจะมีช่องใส่อยู่นะครับ เราก็ใส่ให้ปลั๊กมันอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมีรูสกรูก็ใส่ให้ตรง เพื่อให้มันไขน็อตเข้าไปได้ พลังงานที่เราต้องใช้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องจ่ายไฟ 500 กว่าวัตต์นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะมีการ์ดจอหรืออะไรแล้วอยากให้เครื่องมันรันได้เสถียรก็อาจจะผมแนะนำ 650 วัตต์ จะกำลังพอดีสำหรับคอมส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคอมแรงมากก็อาจจะต้องสูงกว่านั้นอีก ก็ใส่เข้าไปในช่องนะครับ อย่าลืมจัดสายไฟให้เป็นระเบียบ เพราะว่าถ้าสายไฟมันเข้าไปพันกับพัดลมหรือว่าอะไรข้างในก็เป็นปัญหานะครับ คราวนี้เรื่องการเอาเมนบอร์ดมาใส่ในช่องนะครับ จะต้องเอาตัว น็อตหกเหลี่ยมนะครับมาใส่ในรูไหนบ้าง ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องใช้รูไหนบ้างแล้วก็จะต้องใช้น็อตขนาดไหน เราสามารถเอาแผ่นหลังเนี่ยครับซึ่งเอาไว้ใส่กับตัว เมนบอร์ดตรง นี้นะครับ เราสามารถใส่มันเข้าไปในเคสตรงนี้นะครับ เราอาจจะไม่เห็นรู พอเราใส่มันเข้าไปเนี่ยครับ แล้วเราเอาเคสไปวางไว้ให้ถูกด้านเนี่ยครับ มันควรจะ ยื่นออกมาตรงครับ ถ้าสมมติว่าตัวบอร์ดมันสูงไปหรือว่าต่ำไปครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนตัว น็อตหกเหลี่ยมให้มัน ยาวถูกต้องครับ ปกติน็อตที่มากับเคสมันก็จะขนาดถูกต้องอยู่แล้วนะครับ แต่ก็สามารถดูได้ด้วยว่าต้องใส่ในรูไหนบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวรูมันก็จะตรงกับตัวรูในตัว motherboard ครับ เรามาเอา motherboard มาใส่นะครับ ตรงตามช่องที่เห็นตะกี้ นี่ครับรูน็อตก็จะตรงกับรูในตัว motherboard ครับ เราก็เอาน็อตมาใส่ ก็ใส่สกรูครบแล้วนะครับ ความสูงถูกต้องรูตรงกับตรงเคส จะสังเกตว่าผมใส่แรมไว้อยู่แล้วนะครับ ก็มาจากคลิปที่แล้วของผม สาเหตุที่ใส่ไว้ก่อนเอามาใส่ในตัวเคสนะครับ ก็เพราะว่าแรมเนี่ยครับตอนที่ใส่มันอาจจะต้องใช้แรงเยอะหน่อยโดยเฉพาะกับบอร์ดนี้ แล้วมันควรจะทำกับพื้นที่แบนแล้วแข็ง เพราะว่าไม่งั้นตัวบอร์ดมันอาจจะมี ตัววงจรข้างในอาจจะหักได้นะครับ หรือเสียหายแล้วก็คอมอาจจะเสียทีหลัง ก็วางไว้บนพื้นที่แบนแข็งใส่แรมแล้วค่อยเอามาใส่ในตัวเคสดีกว่าครับ เดี๋ยวจะมาเอาปลั๊กต่างๆมาเสียบนะครับ ตามที่เคยสาธิตในคลิปที่แล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมก็จะอธิบายหลังจากที่ใส่ทุกอย่างไว้ ผมได้ต่อสายไฟฟ้าหลักเข้าตัวเมนบอร์ดนะครับ ไฟฟ้าสำรอง แล้วก็ได้จ่ายไฟให้กับตัวฮาร์ดไดรฟ์แล้วก็ ตัวอ่านแผ่น DVD ครับ มันจะใช้พลังงานประเภทเดียวกันกับตัวฮาร์ดไดรฟ์นี้ คราวนี้ก็จะต่อสายที่เป็นพวกข้อมูลนะครับ แล้วก็ต่อพัดลม เราก็มาติดตัวเคสข้างหน้าพร้อมกับสายไฟที่ต้องใช้เปิดปิดคอมแล้วก็จะใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาติดเราเอาสายไฟจากตัวบอร์ดข้างหน้ามาใส่ไว้ในเคสนะครับ จะมีตัวแจ็คหูฟัง USB ข้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีอันนึงเป็น ไฟที่ทำให้เห็นสายเห็นปุ่มเปิดปิดตอนที่คอมมันอยู่ในที่มืดๆนะครับ ก็จะเอามาต่อ นี่สาย USB นะครับ แล้วก็แจ็คเสียงครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ได้สาธิตวิธีติดตัวสวิตช์ไฟจากเคสด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเหมือนคลิปก่อน ตามนี้ครับก็ลองเปิดดูดีกว่า ก่อนที่จะมาเปิดเครื่องนะครับ เรามาสรุปกันอีกทีว่าได้ทำอะไรไปบ้าง เราได้เอาเมนบอร์ดนะครับมาใส่ในตัวเคส โดยให้น็อตหกเหลี่ยมของเรามันตรงกับรูในตัว motherboard แล้วก็ใส่แรมใส่อะไรเหมือนคลิปที่ให้ดูก่อนหน้านี้ครับคลิป part 1ได้ติดพัดลมในเคสนะครับ เพื่อให้มันเย็นไม่ร้อนเพราะว่า motherboard ที่ร้อนมันใช้งานได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ติดสายข้อมูล แล้วก็สายพลังงานให้บอร์ดให้สายพลังงานสำรอง แล้วก็สำหรับตัวแผ่น DVD นะครับ แล้วก็แผ่นหน้าก็มีไฟเปิดปิดเสียงแล้วก็ USB ครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกัน ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ มาลองเปิดกันดู พัดลมหมุนนะครับ ไฟใช้งานได้ มันจะสตาร์ทได้ไหมเอ่ย โอเคยังไม่มีสัญญาณครับ ได้ เปิดได้นะครับ เข้า Windows เรียบร้อย มีคีย์บอร์ดต่อไว้นะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็ตอบสนองนะครับ สามารถ เข้าไปใช้ เน็ตได้ไหม เน็ตใช้ได้นะครับ ก็ได้คอมที่ สามารถใช้งานพวก Office หรือว่าทำอะไรเบื้องต้นได้นะครับ เอาไปทำการบ้าน ดู YouTube เล่นเน็ตเบื้องต้นอะไรประมาณนี้ ก็เป็นวิธีต่อคอมนะครับ เดี๋ยวข้างหน้ามาให้ดูวิธีใส่การ์ดจอแล้วก็อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ เผื่อจะเล่นเกมหรืออะไรได้เบื้องต้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์หรือน่าสนใจครับ แล้วก็รอดูคลิปต่อไปกันนะครับ สวัสดีครับ